สวัสดีครับพ่อพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับอ่า วันนี้สิพามาชมแปลงหงเป่าสือครับ พี่น้อง เตรียมไว้ ทาบครับ กำลังเตรียมทาบ ตัวนี้กำลังสั่งต้นต่อนะเพิ่นมาอยู่ นะครับ แถวนี้ก็ ได้หลายกิ่งเติบอยู่ครับ <coughs> กำลังกิ่งงามๆเลยครับพี่น้อง ครับสวยๆแล้วครับ ต้นหนึ่งก็น่าจะยี่สิบกว่ากิ่งแล้วครับพี่น้อง ยี่สิบกว่ากิ่ง หงเป่าสือครับ ถูกฝนก็กำลังงามเลย เขียวงามเลยครับใส่ สวยงาม ลูกค้าสนใจก็ ทักมาได้นะครับพี่น้อง ทักเลยครับ ตัดตัวนี้ กำลังเลาะกิ่งไว้เตรียมทาบแล้วครับนี่ ใส่ประมาณแปดสิบนี่นะครับพี่น้องอันหมูทาบแล้วก็มีครับ ทาบแล้วไว้ก็หลาย ชุดนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยกิ่ง อันนี้พร้อมตัดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวตัดแล้วก็พักไว้สัก สองอาทิตย์แล้วก็ จำหน่ายได้แล้ว นะครับพี่น้องสนใจก็ทักมาเลยนะครับพี่น้องหงเป่าสือต้นละ แปดสิบบาทครับแปดสิบบาท แปดสิบบาทสิบต้น แถมต้นหนึ่งครับพี่น้อง ค่าส่งก็อยู่ที่ขนาดกล้องเดี๋ยวคุยกันได้ครับผม ทักมาคุยกันได้ครับผมศูนย์หกสองหนึ่งเก้าแปดสองศูนย์แปดแปดครับ พี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ